สวัสดีค่ะ พบกับช่อง แอร์ ชาแนล นะคะโอเคค่ะ วันนี้แอร์ก็จะมาแก้รูบิกนะคะ อันนี้คือแอร์สลับไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สีขาวเต็มแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะทำชั้นที่2ให้เต็มนะคะ ตอนนี้นะคะ ชั้นที่2เต็มแล้วนะคะ ก็ได้สีเหลืองเป็นบวกแล้วนะคะ ต่อไปก็จะทำเป็นรูปปลาตะเพียนนะคะ ตอนนี้นะคะได้เป็นรูปปลาตะเพียนแล้วนะคะ ก็จะทำให้สีเหลืองเต็มนะคะ หน้าสีเหลืองเต็มแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะดูนะคะว่ามีก้ามปู กี่คู่นะคะ อันนี้1คู่นะคะ ก็ หมุน ให้มันตรงนะคะ แล้วก็เอาก้ามปูไว้ขวามือตัวเองนะคะ แล้วก็เล่นเลยนะคะ มีก้ามปูครบ4คู่นะคะ ตอนนี้ เราก็จะ ทำกันเลยนะคะ ทำให้มันเต็มนะคะ นี่นะคะ เต็มแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้แอร์ทำแก้รูบิกเป็นรูปอะไรอีกนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ